สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาปรุงน้ำซุปก๋วยจั๊บญวนให้ดูกันนะคะทำกินได้ทำขาย ก็ดีจ้า นี่นะคะ อันนี้ร้านของเราจ้า หน้าวินทัวร์ ถ้าน้ำพุขึ้นอย่างนี้แล้วแสดงว่าร้านเปิดนะคะ ร้านหอยทอดก๋วยจั๊บญวนหน้าวินทัวร์ อันนี้เครื่องปรุงเราก็จะมีประมาณนี้ไม่มากค่ะ ไม่มีอะไรมากมายทำกินอร่อยทำขายก็ดี เราแจกสูตรให้ทำมาหากินนะคะ ก็จะมีเกลือป่น กระเทียม คนอ น้ำตาลทรายตัดนิดนึง แล้วก็รสดีราก เม็ดผักชี กระดูก ก็จะประมาณ สามถึงสี่ กิโลต่อหม้อเบอร์สี่สิบนะคะ แล้วในหม้อเราก็จะมี ใบเตย แค่นี้ละค่ะ เนี่ยจ้า ทำคล้ายๆต้มจืดแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ ร้านลุงแจ็คหน้าวินทัวร์มามามา จะมากินก๋วยจั๊บญวนกัน ก่อนอื่นที่เราจะเปิดร้านที่เราจะขายให้ลูกค้า ถึงเราจะมีสูตรแต่เราก็ต้องชิมนะคะ เพื่อความชัวร์ เราอย่าลืมชิมค่ะ โอ้อร่อยนะ ลองมาชิมเลยค่ะ คุณลูกค้า จะกินโชว์ให้ดูว่ามันอร่อย ถ้าไม่อร่อยเราไม่ขายนะคะ ชอบอะไรก็ใส่เข้าไป